น้องเห็นอะไรไหมครับหืม มีตัวอะไรบ้างเอ่ย
เต่าดำ
เต่าดำเหรอ
ใช่ครับ
มันไม่อุ้มเหรอ
อันนี้มันทรายเหรอครับพ่อ
ไหนใช่ ใช่นี่ไงนี่นี่มาดูนี่น้องนี่ไม่ต้องอุ้มเนี่ย
เต่าลายกินเป็ด
นี่นี่นี่น้องลุกไปดูเลยเร็ว
เต่าลายกินไก่
นี่ไงนี่ไงจะอุ้มได้ไงเนี่ยเห็นอยู่เนี่ย เห็นไหมมีกี่ตัว มีเต่าสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งอยู่นี่นี่นี่ มีกี่ตัวนับดูสิ
มันไม่เดินอ่ะพ่อ พ่อมันไม่เดิน พ่อคะพ่อคะทำไมมันไม่เดิน
ว่า มันนอน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ตัวอะไร นอนอยู่ข้างในลูก ตุ๊กแกลายเสือดาว ไป นี่เต่าอันนี้เต่า
เต่าเหรอ
นี่ไงลูกเต่าอันนี้นี่นี่เต่า เห็นไหมเนี่ย ส่องดูสินี่ไงเต่าเนี่ยส่องดูนี่นี่นี่ ข้างล่างเนี่ยนี่ไง
เจ้าจอง
เต่า
เขา ไหน
น้องมาฝั่งนี้ก่อนแล้ว
น้องหลง พ่อครับ
นี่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 
ในหัวมัน พ่อครับในหัวมัน
หัวไม่เห็นหรอกมันซ่อนแอบ นี่ตูดเอ้ยตูดมันนั่นเห็นไหมเนี่ย ตั้ง ฮะ
พ่อครับผมมองไม่เห็นหัวเลยอ่ะ
ไป
อันนี้ค่ะช่วยกระดังหรือเปล่า
เฮ้ยตูด งูก็มีตูดนะลูกเนี่ยตั้งนี่ไงเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ อันนี้มันตายลูกเขาก็เลยใส่ขวดโหลไว้
ทำไมอ่ะแล้วเต่าตัวนั้นล่ะ
อันนั้นมัน มันกระดองมัน
ทำไมอ่ะ
มัน
อันนี้ตัวอะไร
ใช่
อันนี้มันตัวตดแน่ๆผมรู้ตัวนี้ตัวตด
มัน ตัว
ตัวสนแน่
อ่ะ
ตัวแสงอาทิตย์เหรอ
ใช่
ตัวมันอยู่ไหน
เอาลง ตัวมันไม่อยู่หรือเปล่า
ไม่รู้เห็นคอ อยู่ อะ ไรอยู่ไหนอ่ะเห็นไหม
ไม่เห็นเลยหรอก ไม่เห็น มันน่าจะเขาน่าจะเอาออกไปแล้ว
เอามาแล้ว
ไป เดี๋ยวมือไปใกล้มัน ไปอันต่อไปดูสิฝั่งนี้ดูสิ
โอ้โห อะไรนี่
น้องน้องมาอยู่ตรงนี้
ฮะ อายุน่ะ อ่ะอายุ
นี่ไงอยู่นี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 ่อยู่ฝั่งนี้
ไหน
นี่มันอยู่ในรูเนี่ย
อายุกี่หนู
เฮ้ยไม่เห็นเลยถ่ายไม่เห็นเลยเนี่ย
ทางใจเอ๊ะ
เออน้องถ่ายเองเหรอเอาน้องถ่ายดูสิ
อยู่เนี่ยอยู่จำอยู่น่ะ
เออ โอเคมามาพ่อจับให้
อะ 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 อะไร
ไป ดูฝั่งนี้กันดีกว่าอันนี้งูอะไรเอ่ย ตัวใหญ่จังเลยเนี่ย
ควายใหญ่เลยอ่ะ ควายใหญ่ก็ ลงใจเอง
อืมอ่าหนูถ่ายเองอ่ะ โอเค อ่าหนูถ่ายเองนี่ไง
อ่ะอยู่ใจมาก
เออเอาหนูหนูกดถ่ายด้วยกดถ่ายรูปจึ๊บ โอเค
โอเค
อ่ามาพ่อจับให้
ไหน
ไปเดิน
ฮะ ชวนว่ากี่เก๊
เออ อ่าหนูถ่ายเองโอเค เห็นไหม
ก็ดูแบบนี้
อืม ไป
ใช่ค่ะก็ลองว่า
<laughs> เอ๊ะ มีจิ้งเหลน
ถ้าจะเจออะไรอ่ะพ่อมานี่
นี่ไงโอ้อยู่ตรงนี้นี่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  เห็นไหม
อุ้ย
ไหนมันอยู่ไหน
พ่อเขาไข่มันหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นหิน
ไหนอะไข่ ไข่มันดูเนี่ย
ไข่ไม่มีหรอกมัน มันเป็นหินเขาหินมาใส่เฉย หุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลยน้ำตัง น้องคุณน้องคุณมาดูตัวนี้ลูก นี่นี่
มันไม่ใช่ตุ๊กแก เออเอาหน้าไปใกล้มันหน่อย
ฮะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
คุณ
ฮะ
คุณกระน้อง
มันคือตัวอะไรจิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงินเฮ้ยมันมีลิ้นสีน้ำเงินนะเนี่ย
ไหนอ่ะ จริงเหรอ
เนี่ย
จริงเหรอ
จิ้งเหลนลิ้นสีน้ำเงิน
อ้า จริงเหรอ จริงที่ หืมตัวอะไรอ่ะจิ้งก่าเข้า
ว่าทำไมมีขนด้วย
ไหนอ่ะ
นี่ไง
เอ้าทำไมมันไม่ตื่นอ่ะ ตัวนั้นน่ะ กูแดง
ปูแดงเหรอ เขาเรียกตัวอะไร
เขาชื่อว่ากูแดง
เตกูแดง
ผมอยากเรียกว่ากูแดง แล้วทำไมมันไม่ตื่นน่ะ
มันนอนหลับอ่ะมันกินอิ่มก็นอนหลับ
ดูแล้วนี่พ่อ